ด่วน ขวัญ-อุษามณีโผล่ชี้แจงเจอข่าวแรง ไฟรั่วดับคากองถ่าย สามีเงินผ่อน นับว่าเป็นข่าวแรงที่เกินจะรับไหวสำหรับนางเอกตุ๊กตาบาร์บี้ ขวัญ-อุษามณี ที่ล่าสุดกลายเป็นข่าวดังในโลกโซเชียล หรือว่าสาวขวัญถูกไฟรั่วเสียชีวิตคากองถ่ายละครสามีเงินผ่อน ถึงขั้นถูกตีความและเขียนเกินจินตนาการว่าสาวขวัญเสียชีวิตท่ามกลางความน่าสงสัยว่าถูกฆาตกรรมปริศนา งานนี้เจ้าตัวพร้อมออกมาชี้แจงกับทีมประชาสัมพันธ์ละครว่า ไม่ตกใจเลยที่เจอข่าวแบบนี้ เพราะขวัญโดนจนชินแล้ว อันนี้ก็เป็นเฟคนิวส์เช่นเคย ขวัญยังมีชีวิตอยู่ไม่ได้ตายตามข่าวที่ออกมา และครั้งนี้ก็ไม่ใช่ครั้งแรก ด้วยที่บอกว่าขวัญเสียชีวิต คงไม่ดำเนินการฟ้องค่ะ เพราะเราไม่สามารถดำเนินการได้ มันมีออกมาเรื่อยๆ มองอีกมุมนึงก็รู้สึกอุ่นดีค่ะ ต้องขอบคุณเขาที่ยังนึกถึงกัน เขียนถึงกัน แสดงว่าเขายังเห็นว่าขวัญขายได้ ได้รายได้ ได้ยอดคลิก ก็ไม่โกรธหรอกค่ะ แต่ว่าอย่ามีบ่อย เพราะว่าบางทีคนที่ไม่ได้กดเข้าไปเห็นผ่านๆอาจตกใจได้ ตรงนี้ก็อยากชี้แจงว่าขวัญยังมีชีวิตอยู่นะคะ